ใช่
เป็นอะไรเป็นหน่อไม้ใช่ไหมเนี่ย
เป็นยอดมะพร้าวอ่อน
อ๋อยอดมะพร้าว
ไม่ใช่หน่อไม้ อันนี้หนึ่งถ้วยนะคะ
ถ้วยครับ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทค่ะ
ใส่หอมผักชีนะครับเอ๊ะใส่
ใส่ผักชีค่ะใส่พริกไทยพริกไทยผักชีแล้วก็
ผักชีผักชีอย่างเดียวครับ ใช่ ครับปิดฝาเลยครับ
ใส่ค่ะ อันนี้หนึ่งกล่องเราจะแถม
อ๋อมี
เส้นหมี่ให้ด้วย
มีเส้นหมี่
ใช
แถม่ให้ นี่ประมาณกี่ถ้วยครับ
ก็ประมาณตกวันหนึ่งก็ร้อยยี่สิบถ้วยได้
อ๋อร้อยยี่สิบถ้วย
ใช่
ถ้วยละห้าสิบ
เนี่ยหม้อเนี้ยต้องได้ร้อยยี่สิบถ้วย
อ๋อร้อยยี่สิบถ้วยครับโอ้ได้เยอะอยู่นะครับ
ร้อยยี่สิบถ้วยก็ตกวันหนึ่งก็หกพันได้ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดจอมพลปพระพุทธบาทนะครับ วันนี้เราจะพาไปชม ร้าน กระเพาะปลากันครับ ว่าเขาทำยังไงเขาขายกันยังไงนะครับเชิญรับชมครับ
ห้าสิบบาทขอบคุณมากค่ะ ใส่แก้วมีนะคะพี่ น้องพลอยจัดการให้ หล่อหล่อเยี่ยมหล่อ อันนี้เท่าไหร่อะคะอันนี้ยี่สิบบาทจ้ะสองอัน อ๋อสี่สิบจ้า มีแบงค์พัน เดี๋ยวแม่ถาม
ขายแก้วเท่าไหร่ไหมครับ
ยี่สิบบาทค่ะ ยี่สิบบาทสามแก้วห้าสิบเลยจ้า
แม่ค้าผลไม้ โอนได้ไหม
ใส่เยอะมากครับไม่ต้องกลัวขาดทุนครับร้านนี้
<laughs>
ใส่เต็มแก้วเลยนะครับ
เป็นกะทิสดนะคะ
กะทินี่คั้นเองไหมครับ
<laughs> ซื้อร้านค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่นั่นแหละ
เอาหลอดใต้ล่างให้หน่อย
ของพี่ฝรั่งเหมือนเดิมนะ
หลอดนี้ใต้ เอาหลอดให้ก่อน
อ๋อเราเอามาแล้วนะ ออสจะกลับตอนไหนแล้วออส มาเอากลับไปด้วยนะ ฮะ อะไร หลังรถนู่น
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
น่ะนั่นน่ะ
แค่จะรู้
ก็ไหนก็ไหนออสจะดูดูทำไมให้มันหนักอ่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเกล็ดน้ำเปล่าน้ำเปล่า
แม่เดินอีกเปล่าค่ะ
เปล่า ก่อนนู่นน้ำเชื่อมก่อนได้นะดูก่อนได้นะคะน้ำเชื่อมเป็นน้ำตาลนะน้ำตาลเคี่ยว
น้ำเชื่อมน้ำตาลนะครับ เป็นน้ำตาลอะไรอะพี่
เป็นน้ำตาลทรายแดงเคี่ยวน้ำอ้อยอะ
ครับ นี่วันหนึ่งขายได้กี่แก้วอะพี่
วันหนึ่งก็ตกเกือบ
ใส่น้ำเยอะ
สาม ยี่สิบ สามสิบกว่าแก้วสี่สิบแก้วได้
สามสิบสี่สิบแก้วนะครับ
หมายถึงเฉพาะแก้วอะเฉพาะแก้วเป็นร้อย แล้วถุงอีกต่างหาก
อ๋อ
เอาข้าวปลาให้ลุงถุงนึง
ได้ค่ะอันนี้ใส่แก้วโอเคอันนี้ใส่แก้วได้ได้ ถ้าเป็นแก้วอะสองร้อยกว่าแก้วได้อยู่วัน
อ๋อสองร้อยกว่าแก้ว
ไม่รวมถุงนะคะ
ตักไปแล้ว
แก้วละยี่สิบบาทนะครับ เต็มทุกแก้วครับ ไม่เน้นปริมาณนะครับ เน้นกำไรอย่างเดียว
กะเอา
ครับ นี่ลูกค้าประจำป่ะครับเนี่ย
ผมซื้อนี่ซื้อนี่อัน
โอ้
กระเพาะปลาด้วยนะกระเพาะปลาให้ลุงนะ
ได้ค่ะเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แปดสิบหกไฮโซ ไปเปลี่ยนอย่าแกะ
นี่ครับ
ดูแก้วได้นะคะ
เต็มแก้วนะ
เออข้าวปลา
แก้วก็มีเป็นถุงก็มีนะครับ
เอาละเดี๋ยวก่อนละ ไก่ไม่ต้องแล้วนะ
น้องไก่ไม่เอา
ไม่เอา
น้องไก่ไม่เอาหนูเพิ่มไข่ให้นะ
เออได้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 
เขาขายถ้วยเท่าไหร่ไหมครับ
ถ้วยละห้าสิบบาทค่ะ ข้างในมีน่องไก่ไข่นกกระทามีเลือดค่ะ ไม่ใส่หน่อไม้นะเป็นยอดมะพร้าวอ่อน
ตอนเช้าอ่ะอยากถ่ายไปดูนี่ค่ะต่อต่อกันตั้งหลายร้าน ร้านขนมก็คงก็มี
เรียบร้อยค่ะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
จ้า
วันนี้วางไว้ ขอบคุณมากค่ะระวังนะคะ
นี่ซื้อทุกร้านนะครับ
ถ้วยหนึ่งนะ
นี่นะครับ
ถ้วยหนึ่งมีน่องไก่ มีน่องไก่ไข่นกกระทา
มีน่องไก่มีไข่นกกระทานะครับ
ใช่
เป็นอะไรเป็นหน่อไม้ใช่ไหมเนี่ย
เป็นยอดมะพร้าวอ่อน
อ๋อยอดมะพร้าว
ไม่ใช่หน่อไม้ อันนี้หนึ่งถ้วยนะคะ
ถ้วยนะครับ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทค่ะ
ใส่หอมผักชีนะครับเอ๊ะใส่
ใส่ผักชีค่ะใส่พริกไทย
ผักชีผักชีอย่างเดียวครับ
พริกไทยผักชีแล้วก็
ใช่ ครับปิดฝาเลยครับ
ใส่ค่ะ อันนี้หนึ่งกล่องเราจะแถม
อ๋อมี
เส้นหมี่ให้ด้วย
มีเส้นหมี่
ใช
แถม่ให้ นี่ประมาณกี่ถ้วยครับ
ก็ประมาณตกวันหนึ่งก็ร้อยยี่สิบถ้วยได้
อ๋อร้อยยี่สิบถ้วย
ใช่
ถ้วยละห้าสิบ
เนี่ยหม้อเนี้ยต้องได้ร้อยยี่สิบถ้วย
อ๋อร้อยยี่สิบถ้วยครับโอ้ได้เยอะอยู่นะครับ
ร้อยยี่สิบถ้วยก็ตกวันหนึ่งก็หกพันได้ค่ะ
ครับ ถ้ามาขายที่นี่กี่วันครับ
ก็ขายสองวันค่ะ มีวันพุธกับวันอาทิตย์
ครับ
ใช่ เฉพาะตลาดนัดพระบาทนะคะ
ครับ เปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่แล้วแต่ค่ะ บางทีก็สี่โมงแต่ไม่เกินเนี้ยค่ะ ไม่เกินสี่โมง
สี่โมงเย็น่
ใช
ถึง
ก็ถึงสามทุ่มสองทุ่มครึ่งก็เก็บแล้วค่ะประมาณสองทุ่มครึ่งสามทุ่ม
สองทุ่มครึ่งก็เก็บนะครับ ครับ ใครสนใจกินกระเพาะปลาเชิญเลยนะครับ
ที่ตลาดพระบาทนะคะ
ครับ ร้านนี้มาไม่ทันก็ไม่ ไม่ได้ทานนะครับ
กระเพาะปลาเต็มที่ก็ทุ่มครึ่งทุ่มหนึ่งก็หมดแล้วค่ะ
ครับประมาณทุ่มเดียวนะครับ
ประมาณทุ่มหนึ่งหมดแล้ว
ต้องมาให้ไวเลยนะครับ
<laughs>
ครับ
ขนม